สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว และนี่ก็คือผลงานของเราที่ได้มาในวันนี้นะคะ เยอะมาก สองสามโลแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ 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 ปุ๊บ ทั้งสีน้ำตาลทั้งสีดำแต่ส่วนมากจะเป็นสีดำ อืม นี่นะคะผลงานของเราในวันนี้หนักมาก เดี๋ยวเราจะมาล้างมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่ฟรีซ ใส่ แช่แข็งไว้ โอเค เดี๋ยวต้มเห็ดก่อน ต้มเห็ด เอาไว้นะ แล้วก็จะเอาไป ใส่ฟรีซ แช่แข็งไว้กินนานๆ โอเค นี่ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้ว เราก็มาล้างน้ำ อ่า ต้มแล้วก็ออกมาล้างน้ำอีกนะ ก่อนจะต้มเราก็ล้างน้ำไปแล้วเนาะ สองสามรอบเนาะ แล้วก็พอต้มเสร็จแม่จ๋าก็เอามาล้างน้ำเปล่าอีก อีกสองรอบ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ใส่ ถุงซิปไว้แล้วก็เอาไปแช่แข็ง นะคะ เอาไปแช่แข็งไว้ นี่นะคะ ที่ทำไว้ก็ได้หลายถุงแล้ว ถุงใหญ่นะเนี่ย เนี่ย ต้มไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่ถุงซิปไว้ปุ๊บ นี่ได้หลายถุงแล้วนะคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ อยู่ในช่อง อยู่ใน อ่า ตู้แช่แข็งนั่นแหละ อยู่จนลืมไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ ได้ ได้แช่แข็งไว้แล้ว นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไอ้ที่ใส่ถุงซิปไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเขียนชื่อเขียนอะไร แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เลย โอเค ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมแม่จ๋านะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแม่จ๋าจะพาทุกคนไปทำอะไรกัน ไปกินไปเที่ยวอะไรยังไงแบบไหนเนาะ รอบนี้ยังได้แบบว่าไม่ค่อยใหญ่มาก โอเค บ๊ายบายค่ะ See you again.